สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นะครับ หนักครับหนักครับหนองม่วงเลยครับตลาดหนองม่วงเลยนะครับ เยอะมากครับเมื่อกี้ไฟนิดเดียวครับตอนนี้ลามแล้วครับแล้วตอนนี้ทยอยกันเอาของ สวัสดีครับตอนนี้เหตุการณ์สดนะครับไฟไหม้ที่ตลาดหนองม่วงนะฮะเป็นบ้านอ่าเป็น เป็นบ้านไม้นะครับ ติดติดกันเลยครับเมื่อกี้ไฟ ลุกแรงเลยครับนี่ครับ รถน้ำใกล้เคียงนะครับ ใครใกล้เคียงประสานงานด่วนเลยนะครับ รถน้ำคันนี้หมดไปแล้วอ่าคันหนึ่งนะครับ หนองม่วงครับตลาดหนองม่วงเลยครับตรงข้ามกับโลตัส เนี่ยครับ ฟักโก อันนี้กำลังดับอยู่ครับ ตลาดหนองม่วงครับตลาดหนองม่วง เหตุการณ์สดเลยครับไฟลุกเยอะเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห ร้านใกล้เคียงนี่คือแล้วบ้านใกล้ๆนี่คือลามเร็วมากครับเมื่อกี้ผมขับผ่านมาแป๊บเดียวเลยฮะ นี่ครับ ตลาดหนองม่วงนะครับตลาดหนองม่วง รถน้ำใกล้เคียงนะครับใครอยู่ใกล้ในประสานมาด่วนเลยนะครับ ไฟไหม้นะครับตอนนี้ที่ตลาดหนองม่วงนะฮะ ตอนนี้รถน้ำมีคันเดียวครับมีคันเดียว โอ้ โหมันเร็วมากเลยครับ โอ้โหเสียงระเบิดด้วยฮะ ตอนนี้ร้านข้างๆนี่เอาของหนีแล้วครับ ร้านสามอไอศครีมนะเอาของหนีแล้วนะครับ บ้านข้างๆต้องต้องต้องรีบย้ายของแล้วครับตอนนี้ไม่ทันแล้วครับเร็วมากครับ สวัสดีครับแชร์ไปเลยครับไฟไหม้ครับเหตุการณ์สดเลยครับที่ตลาดหนองม่วงนะครับ เร็วครับเร็วมากเลย ครับผมประสานรถน้ำใกล้เคียงนะครับถ้ามีมาด่วนเลยนะครับตลาดหนองม่วงฮะตลาดหนองม่วง ไม่แรงครับแรงมากครับแล้วเป็นร้านค้าติดๆกันเลยครับตอนนี้ มาแล้วมาอีกหนึ่งคันครับ นี่ครับรถดับเพลิงทยอยมานะครับ สวัสดีครับผม บ้านไหม้เร็วมากพี่เก๋ แป๊บเดียวตอนแรกนึกว่าจะดับแล้วตอนผมมานะไฟตอนนี้มันขึ้นเร็วมากครับ โอ้โห แป๊บเดียว ตอนแรกจะดับแล้วนะตอนที่ผมมาจอด
พี่มันนี่แล้ว
ใช่ไหมโอ้เนี่ยมาถึงนี่แล้ว โอ้โห เร็วมากนี่ครับ ตอนนี้เขาเอาของออกกันแล้วฮะ โอ้ยร้อนขนาดอยู่ฝั่งนี้อยู่ไกลยังร้อนเลย
พี่เฟซพี่เฟซอะไรอ่ะหนูจะขอเข้าแค่แม่หนูหน่อย
กันเองครับกันเองมิวสิกตาคี นี่เข้าไปแชร์ได้เลย
กันเองเหรอคะ
ใช่ครับกันเองมิวสิกตาคี สวัสดีครับตอนนี้เหตุการณ์สดนะครับ
อันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห แรงมากครับตอนนี้มาสองหลังแล้วครับกินเนื้อที่ไปสองหลังแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้กำลังสกัดไม่ให้มันลามครับตอนนี้ ลามเร็วมากครับ มันเป็นบ้านไม้ด้วยครับ โอ้ร้อนเลยครับร้อนร้อน โอ้โห อีหลังที่สามนี่ควันขึ้นมาแล้วครับหนองม่วงลพบุรีใช่ครับหนองม่วงลพบุรีครับ ตอนนี้แรงมากครับ แชร์เลยครับแชร์ด่วนเลยครับ โอ้ไอความร้อนข้ามฝั่งถนนมาเลยนะครับ นู่นนะครับไปแล้วครับลมแรงลมไปแล้วครับ นู่นนะครับมันลามไปแล้วครับ โอ้โห บ้านข้างๆนี้ต้องหนีแล้วครับตอนนี้ โอ้ยความร้อนไอความร้อนมาถึงนี่แล้ว โอ้ยเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์จริงครับมันมันมันไหม้แรงมากครับ เอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ ขึ้นแล้วครับขึ้นหนักเลยครับไปสามหลังแล้วนะฮะ ไอความร้อนร้อนมากครับ โอ้โห อือหือ ตอนนี้นะครับเหตุการณ์สดเลยนะครับไฟไหม้ที่หนองม่วงนะ ตอนนี้ขนาดผมหลบมานี่นะครับมันร้อนร้อนแล้วอู่มานี่เลยครับ ดูครับคนหนีเข้าซอยมานี่ฮะ โอ้ยแรงครับแรงมากครับ ตอนนี้ต้องระดมเลยครับรถดับเพลิงครับมาด่วนเลยนะครับ ไปตอนนี้ครับไปเราไปหลังที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ใกล้กันไม่ได้นะครับต้องหนีแล้วครับมันมันไหม้เร็วมากครับ ตอนนี้ข้างๆนี้ทยอยขนของหนีกันแล้วนะครับ โอ้โห ไหม้เร็วมากครับ หนองม่วงครับตลาดหนองม่วงเลยฮะ สู้ความร้อนไม่ได้ครับมันระอุมาฝั่งนี้เลยฮะ สวัสดีครับแชร์เลยครับแชร์ด่วนเลยนะครับตลาดหนองม่วงนะฮะ รถน้ำรถดับเพลิงตอนนี้เริ่มมาแล้วครับ เอาไม่อยู่แล้วครับตอนแรกไฟนิดเดียวครับ เอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับ หนักครับหนักครับหนองม่วงเลยครับตลาดหนองม่วงเลยนะครับ เยอะมากครับเมื่อกี้ไฟนิดเดียวครับตอนนี้ลามแล้วครับแล้วตอนนี้ทยอยกันเอาของหนีกันแล้วนะครับบ้านข้างๆเพราะว่า มันเอาไม่อยู่แล้วครับบ้านไม้ด้วยครับมันไปเร็วมากครับ โอ้โห มันเป็นร้าน โดนัทครับเริ่มจุดเกิดเหตุน่าจะเป็นนะครับร้านโดนัทกับร้าน พวกเกี่ยวกับพวกอะไหล่รถเนี่ยครับไม่แน่ใจนะครับติดกับร้านสเต็กเลยฮะตอนนี้ อำเภอหนองม่วงนะฮะหนองม่วงครับหนองม่วง โอ้โห แชร์ไปเลยครับแชร์ไปเลยครับตอนนี้ เกิดจากอะไร ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ จุดเกิดเหตุอยู่ที่ ร้านโดนัทนะครับ อยู่ที่ตลาดหนองม่วงนะฮะตอนนี้รถดับเพลิงทยอยมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันลามหนักมากครับลามหนักมากครับไปหลังที่สามแล้วนะครับ
ตอนเนี้ยมาถึงบ้านผู้ใหญ่ บ้านผู้ใหญ่ในตลาดอ่ะ แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เป้อะ ป๊อป เรียกไปดิ โอ้ ไหนไหนออที่หนองม่วงค่ะ ไลฟ์สดไลฟ์สด
มีแต่บ้านไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ากลัวมาก
ไม้เก่า
มันดับไม่ทันแล้วมันบ้านไม้เก่า ดับไม่ทันจ้ะ
หลังมันหมดแล้ว น้ำหมดแล้วน่ะ
น้ำน้ำมันลดนะนิดเดียวเองนี่มาจากบ้านพรเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ค่ะบ้านผู้ใหญ่กองพิจารณ์ค่ะ หลังนี้ค่ะที่กำลังเอาของออกกันนะคะ ค่ะตอนนี้นายอำเภอนะคะได้เข้ามาดูเหตุการณ์ที่ จุดเกิดเหตุแล้วนะคะ มากับปอใหญ่ของเรานะคะ ตอนนี้เหตุการณ์ของเรายังควบคุมเพลิงไม่ได้นะคะ ลามไปแล้ว สี่คูหานะคะ เกิดเหตุไฟไหม้นะคะที่ต้นเพลิงอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ตาโตนะคะ แล้วก็เอ่อร้านโดนัทนะคะ ร้านเสรีนะคะ ตอนนี้กำลังมาอยู่ที่ร้านไอติมสามอนะคะ เกิดเหตุไฟไหม้เมื่อประมาณ สิบหกนาฬิกาตรงนะคะ ก็จะมีท่านนายอำเภอนะคะ มาควบคุมดูแลสถานการณ์นะคะ เจอยังหนู เจอยังเจอป้าคนนั้นยัง แต่แกไม่ยอมออกมาจากบ้าน ใช่ แม่ของพ่อจานแม่ของพี่จานน่ะ ตอนนี้รถดับเพลิงนะคะมาทั้งหมดสี่คันนะคะ ค่ะนายอ่าตอนแรกมาคันเดียวคุมเพลิงไม่อยู่เลยค่ะ จะเพลิงจะหยุดอยู่ที่ตรงเนี้ย เพราะว่า มันหลังคามันเปิดไม่ได้อะนาย หนูไม่รู้หัวเข่าโดนอะไรน่าจะเลือดแล้วเนี่ย หัวเข่าหนูนะ หนูไม่ขนของไม่รู้กระจกหรืออะไรสักอย่าง ข้างใน เหตุเกิดที่ตลาดหนองม่วงค่ะ ร้านข้าวมันไก่ตาโตเป็นเอ่อเป็น เป็นจุด จุดเกิดเหตุนะคะ แล้วตรงนี้เป็นคูหาทั้งหมดเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ จำนวนประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าหลังค่ะ ตอนนี้ฉีดสกัดบล็อกไฟแต่ว่ารถน้ำรถน้ำที่ที่เข้าถึงตอนนี้ มันมีแค่ คันเดียวที่ฉีดได้ค่ะ นายตรงนี้ทำไมเอาไม่เอาน้ำมามานั่นก่อนเนาะ อ๋อ ข้างหลังเป็นโรงเป็นโรงรถ ตอนนี้เกิดเหตุนะคะเกิดเหตุไฟไหม้ที่ตลาดหนองม่วงนะคะเริ่มต้นที่ ร้านข้าวมันไก่ตาโตนะคะ ของชอนม่วงค่ะชอนม่วงมาช่วย ถือว่าเป็น เอ่อการเกิดไฟไหม้ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ อำเภอหนองม่วงนะคะ หนึ่งในผู้ประสบภัยของเราก็คือผู้ใหญ่หมู่หนึ่งตำบลหนองม่วงค่ะ ไฟแรงมากค่ะพี่ ร้อนด้วย เนี่ยมันลามมาถึงที่แล้วเนี่ย ค่ะเรามีนายอำเภอค่ะมา เป็นผู้ควบคุมเหตุนะคะแล้วก็มีท่านเอ่อ นายกนะคะเกียรติศักดิ์อุทันสิงห์ดำรงนะคะอยู่ทางนู้นนะคะ เหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร อะไรนะคะนาย มันทุบไม่ถึงนะคะนายก็คือเอาหินปาขึ้นไปแล้วค่ะ ค่ะขอเล่าเหตุการณ์นะคะ เอ่อ ก็ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะต้นเพลิงอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ตะโตนะคะน่าจะเกิด จาก ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ดิฉันได้มาจอดรถที่หน้าร้านนะคะแล้วก็มีควันออกมานะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มลุกลามนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเส้นทางของหนองม่วงนะคะค่อนข้างจะติดนะคะ ใครที่สัญจรช่วงนี้นะคะ